คุณเคยมีอาการเหล่านี้หรือไม่ เวียนศีรษะ ปวดต้นคอ ปวดไหล่ แขนชา มือชา สารพัดอาการที่เกิดจากโรคกระดูกคอ โรคกระดูกคอในปัจจุบันสามารถเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มคนที่ต้องทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือทำงานอยู่ในท่าเดียวนานๆ อาการของโรคกระดูกคอมีตั้งแต่ปวดดื้อๆอย่างสม่ำเสมอ จนถึงปวดแปรบอย่างรุนแรง และมักจะรู้สึกปวดหรือมึนศีรษะ หนักท้ายทอย อาการปวดจะหนักขึ้นเรื่อยๆ และจะปวดร้าวตามไหล่และแขน โดยเฉพาะเวลาหันคอ แต่สำหรับผู้ที่อายุ 40 ปีขึ้นไป แม้มีเพียงอาการปวดเมื่อยต้นคอ ก็เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเริ่มเป็นโรคกระดูกคอแล้ว จึงควรเริ่มดูแลรักษาแต่เนิ่นๆการแพทย์จีนได้จัดโรคกระดูกคอให้อยู่ในกลุ่มโรคชาและโรคปวดเมื่อย อันเนื่องมาจากเส้นลมปราณติดขัด ทำให้เลือดไหลเวียนช้าลง และเกิดภาวะเลือดคั่งไปกีดขวางการไหลเวียนของเลือด จนเกิดอาการปวดเส้นเอ็น กล้ามเนื้อ และกระดูกบริเวณคอได้รับการหล่อเลี้ยงไม่เพียงพอ จึงเสื่อมลงได้เร็วขึ้น ส่งผลให้เกิดอาการผิดปกติหลายๆอย่างตามมาค่ะ การรักษาโรคกระดูกคอด้วยยาแก้ปวด ยาลดการอักเสบ ยาคลายกล้ามเนื้อ หรือยาสเตียรอยด์นั้นอาจไม่ใช่ทางออกที่ดี เนื่องจากเป็นเพียงการระงับอาการปวดและอักเสบไว้ชั่วคราวเท่านั้น แต่ไม่ได้หยุดยั้งการลุกลามของโรค ที่สำคัญคือ พิษของยาจะก่อให้เกิดการระคายเคืองของกระเพาะอาหาร ส่วนในรายที่มีอาการรุนแรงนั้น วิธีการผ่าตัดอาจได้ผลดี แต่อาจไม่เหมาะกับผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีโรคประจำตัวค่ะ การแพทย์จีนจึงรักษาโรคกระดูกคอจากต้นเหตุ เอินเวย์เน้นใช้หลักการทะลวงหลอดเลือด และเส้นลมปราณบริเวณคอ บ่า ไหล่ ให้โล่งสะอาด สลายภาวะเลือดคั่ง ช่วยให้เส้นเอ็น กล้ามเนื้อ และกระดูกคอได้รับการหล่อเลี้ยงจากเลือดได้อย่างเพียงพอ ไม่พึ่งยาแก้ปวด อาการปวดคอ บ่า ไหล่ หรือออฟฟิศซินโดรม จึงไม่น่าหนักใจอีกต่อไป การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-751-4399